สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายของ deck เชฟนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็เปลี่ยนไปเล่น deck ใหม่กันแล้วนะ ก็ตอนนี้ครับเริ่มก่อนนะ มือแรกครับมีเป็น Diviner 2ใบมีชี้ดาบด้วยการันตีความสำเร็จนะ แล้วก็มีเมนูครับกับดวน อันนี้เราก็จะไปได้สุดบอร์ดเลยนะ มีชี้ดาบด้วย ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ขั้นแรกครับเพื่อความปลอดภัยนะ ลงเป็น Diviner ครับไปล่อก่อน ตรงนี้ทางสะดวกนะครับโมกกระแปงขาว กระแปงขาว search 1ขึ้นมาก่อน แล้วก็ใช้ดวนเลย สเปรย์เชฟครับจากเชฟขนมหวาน แล้วก็เชฟ search ครับ search เป็นจานปลานะ จะได้เล่นคู่นี้ได้ แล้วก็เก็บเมนูไว้ใช้ตาหน้าด้วย ไปต่อครับ ใช้เป็นไอจานปลาครับ พิธีกรรมเรียกเลเวล1ลงมา1ก็ search ครับ search เป็นจานเนื้อ แล้วก็ลิงเชฟครับ chain 1เปิด5 chain 2ก็เอาเชฟมาแปะ ก็เป็นท่าปกตินะขึ้นฐาน เปิด5ไปครับ เจอ5นะ เจอเชฟด้วยโหเชฟลืมเลยทีนี้ ตอนนี้เอาเป็นเชฟขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะเชฟ search ของได้เยอะกว่า แล้วก็5เนี่ยมาสเปรย์จาก deck ได้ เพราะงั้นก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ไปต่อครับเอฟเฟกเชฟครับ ชี้1แล้วก็สเปรย์มาขึ้นมา1ครับ เห็นโดนชี้ก็รวบ รวบเลย ออกเป็น3ครับ เชฟขึ้นมา3ก็โจน1โจนเป็นชี้นิ้วครับ ชี้นิ้วชี้ดาบนะ การันตีความสำเร็จสุดๆ เอฟเฟกต์โดนครับรีมูฟชี้3 3ครับ สั่งรวบ ตัวนี้เรารวบโดยการใช้เชฟกับ Diviner นะครับ เพราะว่าจะให้เหลือ3ไว้เล่น อย่างที่เคยบอกครับ เพราะตัวเอฟเฟกต์เลเวล5เนี่ย มันไม่มีเทคพวกการเล็งครับ เพราะงั้นต้องมี3ไว้ช่วยนะ ถ้าเกิดมีใครสักคนโดนเล็งครับ จะได้รวบต่อได้อีกนิดๆหน่อยๆ เล็ง chain ครับ chain 1เป็น5ครับ จะ search ของนะ แล้วก็ ต่อมาเป็นเชฟ Diviner ช่างมันครับ เพราะว่าเชฟเก็บไว้ใน deck อะตัวหนึ่ง5ครับ search field แล้วก็ปรับ field เลย search เป็นเคาน์เตอร์ครับ ก็ตัวนี้ของจะค่อนข้างครบนะ แล้วก็เซตครับ เซต3ครับ end phase effect field ยา2จน1ตัวเชฟนะ เชฟเต็มไปหมดตอนนี้ ตัวนี้เราจะมีเป็น1ทีบิวครับ แล้วก็ล้างบอร์ดนะ แล้วก็มี3ครับ การเล็ง ไม่เชิงการเล็งหรอก ถ้าเกิดโดนเล็งแล้วจะรวบ แล้วก็มีชี้นิ้วครับ ชี้ดาบ เคาน์เตอร์ครับ น่าจะพอเอาอยู่นะ ใช่ป่ะครับ ใบแรกก็น่ากลัวนะ เป็น Zombie World ครับ เปลี่ยนมอนทุกตัวบนสนามกับมอนในหลุมเป็น undead ครับ คิดว่าน่าจะเป็นพวก anti meta นะ เพราะว่าถ้าเกิดโดนไปดีไปไอ้พวก deck ที่เล่นเผาครับจะแพ้เลยนะ เพราะว่า มันจะเป็นซอมบี้ทุกคนเลย แต่ไม่เกี่ยวกับเรานะ เซต5ครับค่อนข้างน่ากลัวนะ เพราะถ้าเกิดเปิดเป็น skill drain อะเราจะค่อนข้างเสียเปรียบนะ เพราะว่า deck เราไม่ได้ใส่ของจิ้มอะครับ ไม่ได้เผื่อใจมาโดนอะไรอย่างนั้นนะ ก็ต้องลุ้นครับว่าเขามี floodgate อะไรบ้าง เพราะถ้าเกิดเป็นพวก There Can Be Only One เนี้ยอาจจะลำบากนะ เพราะว่าเป็นซอมบี้หมดแล้วอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมแค่ only one นี่มันใช้ได้เถอะตัวละ เผ่าละตัวป่ะหรือว่าได้แค่เผ่าเดียว ก็ช่างมันแล้วกัน พอเธอจั่วครับ ตัวนี้เป็นไหกำยานครับไหกำยานเนี่ยมันจะทำให้ deck เราช้าลงเยอะเลยนะเพราะว่า deck เรา run ด้วยเวทใช่ไหมล่ะ ไหกำยานเนี่ยถ้าจะใช้เวทต้องเซตก่อน ก็ทำให้เราช้าไป turn นะสมมติเราอยากจะพิธีกรรมเพิ่มเนี้ย เราก็ต้องเซตจานเนื้อไปก่อนจะใช้ใหม่ตาหน้าได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าเรายังมีดิวเนอร์ครับลงปุ๊บโม่แล้วก็ยิงก็ได้นะถ้าเกิดเราอยากจะเล่นก็เดี๋ยวรอดูเข้าค่อยเปิดได้เพิ่มเปล่า เฮ้ยเป็นมิสเทคครับมิสเทคนี่ก็ ห้าม search ครับไอ้นี่ก็ตัดทาง deck เราจังๆเลยนะแต่ว่ายังดีครับที่เราเริ่มก่อนนะทำให้เราแบบ search ของมารอไว้ครบอยู่แล้วอันนี้ครับถ้าเกิดเขาแบบ ถ้าเกิดเราเริ่มหลังตาเนี้ยดูไม่จืดเลยนะน่าจะแบบยับเลยก็ถือว่าโชคดีไปนะที่เริ่มก่อน แล้วก็ไปต่อครับ เป็น เอลิทนะครับก็เป็น deck ลุงทองนะแต่ว่าสมัยนี้ลุงทองมันน่าจะช้าไปสักหน่อยแล้วมั้งแต่ถ้าเกิดได้เป็น floodgate อย่างเงี้ยครับลุงทองก็น่าจะค่อนข้างเสถียรกว่ามั้งเพราะว่าเติมของได้ ก็ใช้เป็น ไอเวทเอลิทครับใบนี้สเปรย์พ่อจากไหนอะ จาก deck หรือหลุม ตัวนี้เรามีอุลาระครับเดี๋ยวเราใน gauge ดีกว่า เพราะถ้าเกิดพ่อลงมาครับจะยุ่งยากนะ เพราะเหมือนพ่อเขาป้องกันเยอะแล้วเขาไม่ลงมาตั้งตีอยู่แล้ว อันนี้โซครับ เข้าเธอครับ main หนึ่งนะ main หนึ่งก็ลงเป็นดิเวเนอร์ครับ ดิเวเนอร์เดี๋ยวเราจะโม่เป็นเมนเดตและยิงหลังหนึ่งใบ โม่ครับ ตรงนี้เราจะไม่ยิงทั้งไอ้มิสเทคกับ ไหกำยานนะครับเราจะยิงใบเซตเพราะว่าไอ้สองใบเนี้ยมันไม่ส่งผลอะไรกับเราแล้ว ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่อาจจะช้าลงนิดนึงครับแต่ว่าพอได้อยู่ ตรงนี้ จิ้มเลยครับ ได้เป็นใบเคาน์เตอร์นะก็ถือว่าพอใช้ได้ครับเราได้ประหยัดเคาน์เตอร์แล้วด้วย แต่ถึงว่าเราเขาเปิดเคาน์เตอร์ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ยังมีเคาน์เตอร์ของเราคอยเคาน์เตอร์เขาอีกทีหนึ่งนะจริงๆถ้าจิ้มใบนี้อาจจะดีกว่าเพราะใบนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ก็ว่าต่อเลยครับ battle เลย ตีครับเหมือนเดิมนะไล่ damage แล้วก็ผ่านเลยครับเซตหนึ่งนะเซตตามเนื้อครับเผื่อตาหน้าเราลงเชฟจาก search หนึ่งแล้วก็จะได้พี่ครับต่อได้ เป็นหนึ่งครับผ่านเลยนะแปลว่าไม่มีของครับแล้วเขาจะใช้เอฟเฟกของไอ้กับดักเอลดิตด้วย ตอน end phase อะใช่ไหม สามารถรีมูฟมัน จากหลุมแล้วก็เอาพวก Golden Land ครับมาเซตได้ก็เป็นพวก กับดักที่สเปรย์มอนนะ รีมูฟครับ เอาเป็นหมามาเซตนะ หมานี่ก็ ไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่ครับป้องกัน2,500เข้าเธอครับเล่นต่อนะ จัวเมนูนะแต่เมนูใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าติดมิเทคนะห้าม search เทปก็ติดมิเทคครับห้าม search เหมือนกันก็คือถือว่าอย่างนี้แหละ เฮ้ยเราก็เล่นอยู่แค่นี้ไม่เอาไปเล่นอะไรเยอะแยะ summon เพิ่มครับเพื่อให้ damage มันเกินนะเพราะว่าตรงนี้เขา 4,100 ใช่ป่ะไอ้3ตัวนี้มันได้แค่เท่าไหร่ 3,900 ก็ลงไปให้มันตายไปครับลงปุ๊บพอเราตีเขาเปิดไอ้กับดักหมาครับเรามีเคาน์เตอร์ที่เราเก็บไว้อยู่แล้วนะแล้วก็ เคาน์เตอร์ครับใน gauge เลยครับเพื่อที่เดี๋ยวจะปิดเกมตามนี้ละ ในเกมครับ แล้วก็ลุมตีเลย ไปสบายนะ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับที่เริ่มก่อนนะ เพราะถ้าเกิดเริ่มหลังอ่ะเกมมันก็จะพลิกไปอีกแบบเลย ก็ เดี๋ยวนี้คนเล่นพวก deck control เยอะครับ ยังไงเริ่มก่อนก็ได้เปรียบนะ ถ้าเกิดเขาเริ่มก่อนอาจจะแพ้ได้เลยนะ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูที่ deck ฝั่งข้ามไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck เอลดิตเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นเอลดิตที่แบบเล่นเป็น floodgate นะ มีแบบของอย่างครบครับ มีพวกแบบ floodgate ใส่ทุกแบบเลยมั้งเนี่ย เกือบเต็มเลย ก็เดี๋ยวดู main deck ครับ ใบแรกครับเป็นบัญชีครับ บัญชีนี่ ทิ้งป่ะ ทิ้ง search ป่ะ รีมูฟการ์ดใบนี้ครับ search Zombie World ขึ้นมือได้ แล้วก็มีตัวใหญ่ ตัวนี้เก่งครับ ถ้าเกิดมี field อยู่ special ได้อย่างนี้ แล้วก็ถ้าเกิดมีพวกซอมบี้ใช้เอฟเฟกครับเลือกได้2อย่างนะ อันแรกคือ negate effect นั้น อันที่2คือ remove monster 1ตัว จากบนสนามหรือในหลุม ไอ้นี่เหมือนจะใช้ได้เรื่อยๆด้วยมั้ง ต่อไปก็เป็นลูกทองครับ3ใบนะ มีหายด้วยหายใส่ใบเดียว แล้วก็เนเว่ครับแหวน ไอ้นี่ special จาก มือหรือ deck หายล้วงครับ Zombie World นะ ก็เป็นกึ่งๆ floodgate แหละ อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเล่นแบบเล่นเผาสู้ไม่ได้เลยนะ แล้วก็เอลแลนครับ search อิวลิแมทด้วย แล้วก็เป็นเว่ครับ special จาก deck หรือหลุม3เลยเคาน์เตอร์1ครับ แล้วก็ที่เหลือเป็น floodgate แล้วนะ เป็นไหกำยาครับ2ใบ ริเวอรี่ครับริเวอรี่นี่ มีได้แค่ เผาเดียวสกิลเดย์ครับ อันนี้ถ้าเกิดโดนก็ลำบากนะ แล้วก็เป็น summon limit ครับ ถ้าสองฝ่ายลงมอนได้แค่ไม่เกิน2ครั้ง โกเซแมทครับ มีได้แค่ธาตุเดียว แล้วก็มีเทครับห้าม search ได้แค่บีโอลี่วัน control อ๋อ control ได้แค่ ตัวเดียวใช่ไหมเผาละตัวป่ะ Monster of Each Type ใช่ ก็ถ้าเกิดว่าเปิด Zombie World ครับ แล้วก็โดนเป็น There Can Be Only One เนี่ย ก็ต้องเอาออกหมดเลยนะเหลือแค่ตัวเดียว สู้ยากนะ แล้วก็มีเสือครับ แล้วก็โจรสลัดคนขี่ม้าเอาไว้ยิงนะ main deck ก็ประมาณนี้ครับ เพราะเอ็กต้าเขาไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูไทที่2ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่2นะครับ แล้วก็เป็นตาสุดท้ายของ deck เชฟแล้วด้วย ตาที่น้ำหลังครับ มือแรกครับ มีเป็นแม็กซี่ครับ มีเป็นดีไวเนอร์2ใบ มี3ครับ แล้วก็มีเมนูนะ มือนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเราเริ่มก่อนเราก็ไปสุดไม่ได้ แต่ว่าเรามีแม็กซี่ครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าแม็กซี่จะช่วยอะไรเราได้บ้างนะ ตอนนี้เราเฟกครับ เป็น1เป็น Labyrinth ครับ Labyrinth เยอะมากๆนะ อย่างที่บอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาน่าจะฮิตเล่น control แหละ เป็น deck กับเซตหลัง อันนี้จะเริ่มเสียเปรียบแล้วครับ ไม่เหมือนตามเมื่อกี้นะ ถ้าเริ่มหลังครับ อาจจะลำบากได้เพราะเขาเป็น deck กับดักนะ ตัวนี้เขาเริ่มเป็นน้องเขียวครับ เขียว search นาฬิกาครับ ถ้าเกิด search นาฬิกานะครับ แปลว่าสวยละ โดนระเบิดมือแน่ๆ ใช้เลยครับ นาฬิกา แล้วก็เซตครับ เป็น Big Welcome ครับ ตัวนี้จะโดนระเบิดมือครับ1ใบ เรามีแม็กซี่ครับ แล้วก็ปาไปเลยนะ ก็ช่วยไม่ได้ครับ เวลามันจะโดนมันก็ต้องโดนนะ อันนี้เป็นท่าบังคับ เป็นแม่เก่าครับ แม่เก่า ดีเขียวขึ้นมือ แล้วก็เดี๋ยวเราแม็กซีครับจั่ว จั่วเป็น field ครับ ตัวนี้เอฟเฟกของแม่เก่านะ ก็ ถ้าเกิดเห็นเพื่อนไม่ใช่สิ ถ้ามี monster ครับ ออกจาก field ด้วยผลของกับดัก จะได้ทำลายมือหนึ่งใบ หรือว่าบนสนามนะ ตัวนี้เป็นแบบสุ่มครับ ที่เขาล่ำลือครับว่าตัวแม่เก่าเนี่ยครับยิงแม่นมากๆนะ ตรงนี้ เรามีเป็นเมนูครับกับ field มี3 Diviner ครับ ถ้าเกิดเขายิงโดน Diviner เราก็จะสบายเพราะว่ามันซ้ำ ก็เดี๋ยวเริ่มเลย ตัวนี้ครับอย่างที่บอกครับแม่นมากๆนะแม่นแบบ แม่นเหมือนเปิดมือเลยก็คือตรงนี้อะไรก็ไม่เสียหายเท่าโดนจิ้ม field นะ เพราะว่า deck เราใส่ field ใบเดียว และถ้าเกิด field พังครับ กว่าจะเก็บขึ้นมาได้มันยากนะ แล้วก็ เราจะเสียการวนของด้วย ก็ตัวยิง field ครับ อันนี้แทบแพ้แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรารอดูต่อครับว่าพอจะสู้ได้หรือเปล่า ตอนนี้เอฟเฟกของแม่ครับ สามารถเอากับดักปกติจากหลุมมาเซตได้ แต่ว่าถ้าจะเปิดต้องมีมารครับ ก็คือต้องมีมอนอยู่ ถ้าเราเคลียร์มอนได้ Big Welcome ก็เปิดไม่ได้ครับ เป็น Big Welcome เซตครับ เซตนะ แล้วก็มีเป็นเชิงเทียนด้วย คู่กับสายเฟรมไดเวอร์ครับ ทิ้งมันครับ คู่กันเอาเวทกับดักใช่ไหม เวทกับดัก Labyrinth มาเซตได้ เป็น field ครับ ตัวนี้ค่อนข้างย่ำแย่ครับ เพราะว่าเขามีทั้ง field นะ แล้วก็มี Big Welcome ครับที่เราแปะไว้ ก็คือเราจะโดนยิงแบบรัวๆนะ โดนยิงบอร์ด โดนยิงมือ น่าจะเละเทะใช้ได้ตอนนี้ นาฬิกาครับ เก็บขึ้นมือนะ พร้อมใช้ตลอดเวลา แล้วก็เปิด field เลย ผ่านเลยครับ ตัวครับ ตัวนี้ค่อนข้างย่ำแย่ครับ แต่ว่าถือว่าพอใช้ได้นะ เพราะว่าเมนูยังอยู่ ก็เดี๋ยวน่ารอลุ้นครับว่าเมนูจะทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้ขั้นแรกครับ ลง Diviner ไปก่อนครับ เอฟเฟกเดี๋ยวโมนะ ตัวนี้โดนไป Transient ครับ Transient ก็ช่วยไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาเป็น deck control นะ แล้วก็เป็น Big Welcome เลยนะครับ ไม่อยากลีลาเลย Big Welcome ครับสเปรย์เป็นแม่ใหม่ แล้วก็ดีแม่ใหม่ครับ เฮ้ยโดนยิงรัวๆครับ เอฟเฟก field นะ ถ้าเกิดมีการใช้พวก Welcome Labyrinth ครับ ได้ยิงการ์ดใบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเอฟเฟกแม่อีก ตัวนี้จะดีหน่อยครับ เพราะว่าไอ Diviner ตายใช่ Transient เป้าหายครับ เรายังได้โม่ต่อนะ เราก็โม่กับแปลงขาวครับ เอาไว้ search ของมาเล่นนะ ต่อให้โดนระเบิดมือครับ เราก็จะ search ใบที่ขาดมาเล่นต่อได้ เฮ้ยดี chain ครับ chain หนึ่งจะ search ครับ chain สองระเบิดมือ ก็ให้เขาระเบิดไปก่อน มีพวกนี้โดดขึ้นมือนะ คุ้มๆไปเลย แล้วก็ field ครับ field ก็ถ้าเกิดมี อะไรอะกับดักที่ไม่ใช่ Labyrinth ครับ สั่งใช้จะได้สเปรย์มาหนึ่งตัวจากมือหรือหลุม รีโซครับ สเปรย์เขียวนะ เดี๋ยวเขียว search อีก เก็บเชิงเทียน แล้วก็แม่ครับยิง ดิเวเนอร์ครับดิเวเนอร์ไม่สำคัญ ดิเวเนอร์สำคัญดิเพราะว่าถ้าเกิดเราจะพิธีกรรมใช่ไหมเราพิธีกรรมโดยการ tribute ดิเวเนอร์ทิ้งอ่ะเราจะได้สเปรย์เชฟมาด้วยเชฟ search ของเล่นต่ออันนี้ก็ค่อนข้างเสียหายนะแต่ว่า ช่วยไม่ได้ครับมันสุ่มนะอย่างที่บอกครับไอ้แม่เนี่ย ยิงมือแม่นมากๆแม่นแบบไม่น่าเชื่อเลย แล้วก็กระแปงขาวครับ search เป็นเวทพิธีกรรมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเล่นคู่นี้เพื่อเล่นต่อ ตัวนี้เฟกของ เขียวครับแล้วก็ chain นาฬิกานะตรงนี้น่าจะลำบาก ทิ้งนาฬิกาครับตรงนี้กับดักจะเปิดใช้ได้ทันทีนะ1ใบ เขียวครับ search เป็นเตาผิง เตาผิงก็เดี๋ยวอ๋อเชิงเทียครับ ทิ้งเลย ทิ้งคู่กันครับเอากระดักมาเซต เป็น welcome ครับ turn นี้ field เขายิงไปแล้วนะถ้าเกิดเราลงอะไรเพิ่มเงี้ยเขาก็จะยิงต่อไม่ได้ละก็คือเราจะได้เล่นมอนแต่ว่าตาหน้าครับอาจจะโดนเหมือนเดิมนะ นาฬิกาครับเก็บขึ้นมือ คุ้มสุดๆนะไอ้หมอนี่ เราไปเรื่อยๆครับใช้เป็นเมนูครับ เปิดเป็น2กับเชฟครับ เพราะตรงนี้เราอยากได้เชฟนะแต่ว่าถ้าเกิดได้2มาก็ไม่เสียหายครับเพราะว่า2มันก็จะได้เอาจานเนื้อขึ้นมือด้วยเดี๋ยวเล่นต่อ เขาให้2ครับต่อช่วยไม่ได้นะเชฟเดี๋ยวค่อยหาเอา ตรงนี้ มีจานเนื้อแล้วครับ ใช้จานเนื้อเลย tribute ครับ เลข2นะโดยการ tribute 3ทีไปครับเพราะว่า ถ้าลงตัวดาวเยอะไปอ่ะไอ1จะลงไม่ได้ครับตรงนี้เราจะลง2ไปก่อนใช่ไปบิดไปจิ้มอะไรเงี้ยแล้วค่อย tribute ลง1ครับเปิดหาเพื่อนมาเล่นต่อ ต่อครับ เอฟเฟกต์2ครับ ใช้จานเนื้อนะจะสั่งบิดมอนได้แล้วก็2จิ้ม เฮ้ยเราจิ้มฟิลทิ้งก่อนครับเพราะว่าฟิลอะลำบากนะเพราะว่าถ้าเกิดเราฟิลยังอยู่ครับเราจะโดนพวก welcome อะ ยิงบอร์ดเราไปเรื่อยๆทำให้เราค่อนข้างเสียเปรียบนะ แล้วก็ไปต่อครับจานป้า tribute 2ครับลง1ตรงนี้เราจะได้เก็บด้วยครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ของจานปลานะ ใช้พิกรรมเลข1ครับจะเก็บจานเนื้อขึ้นมือได้ แล้วก็ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราใช้ เลเวล1ครับเปิด5หาใครสักคนมาช่วยนะตรงนี้จะไม่ไหวละอันนี้ได้เชฟครับถือว่าดีมากๆนะ พอเชฟมันจะสั่ง ชี้ได้ครับชี้ปุ๊บก็รวบ เล่นต่อ แปะเชฟเลยครับเพดูลัม ชี้เลย แล้วก็1ครับโดนชี้สั่งรวบได้ ตีโซครับ รวบแม่ทิ้งไปเลยนะเพราะว่า ให้แม่เขาอยู่ในหลุมมาดีกว่าเพราะว่ายังไงเขามี Big Welcome นะแต่ว่า Big Welcome มันชุบจากหลุมได้อยู่แล้วครับเราก็ทำเท่าที่ทำได้นะเพราะตอนนี้โดนหนักมากๆลงไป3ครับ แล้วก็เชฟขึ้นมาเอฟเฟกต์3จั่วใครสักคน เชฟ search ด้วย อีโซครับ search เป็น สตาร์ฟนะเพราะเดี๋ยวสตาร์ฟเผื่อได้ชี้ครับเพราะว่าเผื่อเราต้องการเล่นในแบบ main 2ตัวนี้ search เป็นเชฟนะครับเพราะเราไม่เหลืออะไรให้ search แล้วเพราะว่า field ไม่อยู่ไม่มีของวนครับตัวเราจะเริ่มหมดไปเรื่อยๆด้วย ไป battle เลยครับ เอา3ตีนะแล้วก็3รวบครับรวบเป็น5 5 search ครับตรงนี้ครับถ้า field ยังอยู่ก็จะ search field ขึ้นมานะเล่นต่อแต่ว่า field ไม่อยู่แล้วครับเราก็ต้อง search เป็นเคาน์เตอร์ เล chain ครับ chain 1 chain 2มาแปะ chain 1จะ search รีโซครับ แปะก่อนแล้วก็ search ครับเคาน์เตอร์ ตีต่อเลยครับ เรียก damage นะ main 2ครับเซตเป็นเคาน์เตอร์กับสตาฟนะตรงนี้ เอฟเฟกของแม่ครับถ้าเกิดมีการใช้ พวกกับดักนะจะสเปรย์ได้สเปรย์ตั้งกันด้วย แล้วก็เปิดเป็น welcome ครับ welcome นี้จะสเปรย์จาก deck อย่างเดียวนะเพราะงั้นแม่เก่าที่เรายิงทิ้งไปแล้วครับก็จะ ไม่เจอกันละ เอฟเฟกของแม่ใหม่ครับมีกับดักสั่งใช้เอากับดักใบอื่นมาเซตได้ อีโซครับ เป็นดารุมะนะ ดารุมะนี่ก็ค่อนข้างอันตรายครับเพราะว่าไอ้พวกมอนของเราอ่ะมันจะต้องไปเป้าโจมตีในขาที่มันหงายหน้าครับถ้าเกิดโดนตีตอนค่ำก็จะไม่ได้รวบนะแต่ว่าเรามีเคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์ก็น่าจะพอยื้อได้บ้างนะสเปรย์ครับตั้งกัน ใช้ไฟเลย อีไฟจั่วครับเราเปิดไอ้สตาร์ฟรอไว้ก่อนนะเผื่อจำเป็นจะต้องรีบชี้ครับได้ชี้ได้ ตัวนี้มาแล้วครับดารุมะ ก็เหมือนบังคับใช้เคาน์เตอร์แหละ ช่วยไม่ได้ครับก็ต้องใช้นะแล้วเดี๋ยวรอดูไปก่อน ตรงนี้เราก็ได้แค่หวังให้เขาลงมอนตั้งตีมาสักตัวครับเดี๋ยวเราใช้5จากทีบิวเรียก6จะได้ล้างบอร์ดได้ทีหนึ่ง น่าจะพอเคลียร์ได้นะ แต่ว่าเขาเล่นมาขาดเดียวครับค่อนข้างแม่นนะไม่น่าจะพลาดอะไรแบบนั้นได้ ตรงนี้ไปต่อครับ ใช้เป็น Big Welcome ครับ Remove ดีดนะเขาดีดเป็น ลาบิลินตัวใหญ่ครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ดีของเราแต่ก็ ต้องรอดูครับ ดีปุ๊บเช็คขึ้นรัวๆนะ มีทั้งเตาผิงครับเตาผิงสเปรย์ขึ้นมาเชิงเทขึ้นมือแล้วก็ welcome ครับเอามาเซตได้สเปรย์ครับตั้งกันนะ แล้วก็ welcome มีนาฬิกาด้วยใช้ welcome ได้ทันที เปิดเลยสเปรย์ครับเป็นเขียวนะ เขียวก็ search ครับ ตัวนี้สเปรย์ตั้งกันเลยนะพวกรู้มากมันน่าเบื่อจริง แล้วก็เอฟเฟกแม่ครับโดดลงมาได้อีก แล้วก็ ไอ้นี่ครับ synchro ครับ ถ้าเกิดเป็น Chaos Angel เนี่ยมันจะใช้ non-tune เพื่อเป็น tuner ได้นะ ก็เป็น 9 กับ 1 ครับ ลงปุ๊บจะได้รีมูฟ การ์ดฝั่งคาบ1ใบ แล้วก็ถ้าเกิดทั้งสองคนเป็นแสงครับ จะ มอส synchro ครับ จะไม่รับผล เอฟเฟกของ monster นะ ก็คือเราจะสั่งรวบเขาไม่ได้ครับ ค่อนข้างลำบากนะไอ้หมอนี่ แต่ว่าพอมีวิธีฆ่าอยู่ครับ ไม่ได้ปัญหานะ ถ้าเกิดเข้าตาโจรจริงเราก็เรียก เป็ดมาตี น่าจะพอได้เพราะพลังมันค่อนข้างเอาอยู่นะ ตัวนี้เขาจะรีมูฟ1ใบครับ เล็งเป้า เขาเล็ง5นะ เพื่อรักษา5ไว้ครับ เราก็ใช้3ไอ้นี่เลย รวบกันเองก็ได้ครับ ตัวแม็กซี่นะค่อนข้างแย่เลย ก็ช่วยไม่ได้ครับ เราต้องเลี้ยงของไว้ก่อนนะ ออกเป็น4ครับ แล้วเดี๋ยว4ครับจะเอา3ใบยัดครับ ตรงนี้เราจะ refill กลับมาได้แล้วด้วยความยากลำบากนะ เอฟเฟกครับ ยัด3ใบ ยัดเป็น field 1ใบครับ แล้วก็ยัดพวกนาฬิกากับเชิงเทียนไอ้เตาผิงนะ เขาจะได้เก็บขึ้นมาได้ไม่ได้ง่ายๆ ยัดครับ เซต2นะ แล้วก็เอฟเฟกของ ไอ้เตาผิงครับ เอาเป็น welcome มาเซต แล้วผ่านเลยนะ ตัวนี้ครับคิดว่าน่าจะพอทำอะไรได้บ้างครับ เพราะเดี๋ยวเราใช้เชฟใช่ชี้2ครับ แล้วก็ให้เขาบิดขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราตีครับ ตีปุ๊บก็แปลงเป็นเพื่อนได้ และด้วยความที่เป็น4ครับ เราสามารถ แปลงเป็น6ได้เลย6อะสู้น่าจะพอสู้ได้นะ พอเธอจั่วครับจั่วทานเซียนทานเซียนก็ไม่ช่วยอะไรนะ คำว่าเชฟครับ เชฟจะ search เป็น Big Welcome ครับ resolve เลย ออกเป็น แม่ใหม่อีกแล้ว ตัวนี้ก็ search เป็น1ครับ ตัวนี้เราจะเล่นได้คู่นะ แล้วก็ไปต่อครับ ชี้บิดขึ้นมาครับ แล้วก็เพจของ staff ครับ ชี้เป็น4นะ เพื่อที่เดี๋ยวจะแปลงเป็น6ครับ แล้วก็ล้างบอร์ด แต่ว่าไอ้หมอนี่จะยังอยู่นะ เดี๋ยวค่อยเคลียร์มันทีหลัง รวบครับ ไม่โดนเป็น skill drain ครับ skill drain จังหวะเนี้ย แย่มากๆครับ โดนอะไรก็ได้นะ คือทำไมต้องมาโดน skill drain จังหวะนี้ด้วย จังหวะที่เรากำลังกับจะพลิกกันนะด้วยความยากลำบาก ก็คือโดน skill drain ครับ อันเนี้ยน่าจะแพ้ของจริงเลย เพราะว่า deck เราไม่ได้ใส่ของจิ้มหลังมาครับ ไม่มีอะไรช่วยได้แล้วนะ ก็ฝืนๆไปก่อนครับ เรื่องราวมันน่าเศร้านะ skill drain นี่มันน่าเกลียดจริง ลงเป็น1ครับ1ก็ใช้เฟกไม่ได้นะเพราะติด skill drain แปลงไม่ได้ครับ พลังก็ต่ำกว่าด้วย ขึ้นมาครับ resolve ตรงนี้จะใช้เลยไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าต่อให้ออกเป็นไก่ครับ ไก่มันก็ติด skill drain นะ เอฟเฟกมันก็ไม่ได้เพิ่มพลังครับ มันก็แค่2,400ครับ สู้ตัวนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ตัวใหญ่มากๆ3,500ตีเสร็จปุ๊บเขายังเปิดไอ้นี่นะ เปิด Big Welcome มาซ้ำอีกนะ ก็ช่วยไม่ได้ครับ เราทำแบบดีที่สุดแล้ว แต่ว่าโดน skill drain แบบจังหวะช็อตตัดสินนี่มันช่วยไม่ได้จริง ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ deck เชฟนะครับ ก็หวังว่าคนที่สนใจจะเล่น deck เชฟน่าจะพอได้ไอเดียไปปรับใช้กันเองบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Labyrinth เมื่อกี้นะครับ ก็ช่วยไม่ได้นะ อาจจะเริ่มหลังเลยแหละ ก็เลยโดนยิงมือทำให้เราเสียของไปเยอะเลย อันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับที่เขาไม่ได้ใส่ไวรัสเวทนะ แต่ใส่เป็นอันนี้คืออะไร Full Force ไวรัสทีวีวันมืดหนึ่งตัว ดูมือฝั่งข้าม และ monster ที่ควบคุมอยู่ แล้วก็การที่จั่วทำลายมอนที่ป้องกัน1,500ต่ำกว่า ก็เป็นไวรัสป้องกันนะ ไม่รู้ว่าเคลียร์ใครได้บ้างนะ น่าจะพวกตัวเล็กตัวน้อยครับ เวลาพวก deck ลำๆเงี้ย น่าจะโดนล่วงหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวดู main deck ครับ เป็นไดเวอร์ครับ เพราะใส่แกมมานะ ล็อกเบอร์ครับ นาฬิกา2แม็กซี่ แกมมาเตาผิง3ครับ อุระละ2เชิงเทียน น้องเขียว แม่เก่า1แม่ใหม่2ครับ แล้วก็ไหเอ็กต้า ฟิล มี Dimension Barrier นะ ค่อนข้างกินทางกำลังฮิตเลยใบนี้ แล้วก็ไวรัสเมื่อกี้ครับอีวิลิแมททานเซียน พานิชเมนต์ไอดากอนพิเซนครับ ของค่อนข้างครบนะ ใส่กับดักมาค่อนข้างดีเลย แล้วก็เป็นลาบิลินครับ เวลคัม อันนี้เป็นดารุมะใส่ใบเดียวนะ เพราะว่ามันเอามาแปะได้บิเวลคัม3ครับ มีพระเจ้าด้วยนะ แล้วก็ skill drain ใบเดียวครับ หน้าครับแค้นใจสุดๆไปเลย เอ็กต้าก็เป็นพวกเมนอเดนครับ แล้วก็ใบที่ไม่น่าจะได้ใช้นะ แต่มีตัวนี้อ่ะ ใหญ่ไม่ตะกี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck Labyrinth นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ